สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มแล้วก็ iaumreview มีโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่จะเอาเจ้า Note สาม เนี่ย มารีวิวเป็นที่แรกๆในประเทศไทยเลยจากการไปทริปที่อัมพวาที่ผ่านมานะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีก็มีจุดเด่นเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างเช่นจอเนี่ยขยายใหญ่จาก ห้าจุดห้า เป็น ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ รวมทั้งสไตลัสตัวใหม่เอง แล้วก็เรื่องของกล้องเรื่องของหน้าจอต่างๆ แล้วก็จุดเด่นของมันนะคะ คงเป็นเรื่องความเทพที่มากขึ้นของเจ้าปากกาค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ อุ้มจะยกตัวอย่างการใช้งาน Action Memo ค่ะ สามารถดึงปากกาออกมาก็จะเรียก ฟังก์ชัน Action Memo ขึ้นมาได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่อุ้มเห็นอย่างที่เห็นค่ะ เราสามารถที่จะจด เป็นคำนะคะ เขียนได้เลยค่ะ เขียนด้วยด้วยด้วยปากกานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถจะโทรออกก็ได้ หรือว่าจะสามารถกดเข้าไปที่เว็บได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์อีกนะคะ คือพูดง่ายๆคือแค่จด แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะแปลงมาเป็น ตัวอักษรให้ ให้แบบง่ายมากๆนะคะ อันนี้เป็นจุดเด่นที่อุ้มชอบมาก นึกนึกเวลาแบบเราโทรศัพท์นะคะ แล้วแบบต้องใช้การจดไปด้วยค่ะ อ่า หรือว่าจะเป็น ในเรื่องของการ ทำเป็นหน้าต่างนะคะ เป็นหน้าต่าง เป็น Windows ขึ้นมา เวลาเราเข้าเล่นอยู่ที่แอปพลิเคชันอื่นนะคะ เราสามารถที่จะ ขีดสี่เหลี่ยมเป็นวงเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะเลือกแอปพลิเคชันที่เราใช้บ่อยๆ เช่น เครื่องคิดเลขนะคะ หรือว่าการดู YouTube อะไรอย่างนี้ขึ้นมาได้ โดยสามารถเปิดพร้อมกันได้ถึง แปด หน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็เจ๋งมากๆเลย มันสามารถใช้งานได้จริงนะคะ เหมือนเวลาเราไป ที่ร้านอาหารเรานั่งเล่นเน็ตอยู่ เราเฮ้ย มันเท่าไหร่เนี่ย เราสามารถจะลากขึ้นมาได้ทันทีค่ะ เปิดพร้อมกันได้อย่างที่บอกค่ะ แปด หน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็เจ๋งดีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่อุ้มชอบอีกเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ Sketchbook ค่ะ สมุดภาพ วิธีการใช้งานง่ายๆนะคะ หลังจากที่เปิด Sketchbook ขึ้นมา เราอยากได้อะไรเราวงเลยค่ะ แค่ทำเป็นวงวงกลมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ เป็นเว็บไซต์ หรืออะไรก็ได้ค่ะ มันก็จะไปรวมกันอยู่ที่ Sketchbook เป็นสมุดภาพที่เก็บเรื่องราวของเราไว้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็สามารถจะแคปหน้าจอ เมื่อเรากดเลือก บันทึกหน้าจอ เราก็สามารถที่จะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะคะ ในในหน้าจอนั้นค่ะ แล้วก็สามารถกดเซฟเป็นภาพได้เลยทันทีนะคะ จะเห็นได้ว่ามันปากกาเนี้ยมันมันมันปากกาใหม่นะคะ แล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งของ S Pen ตัวใหม่เนี่ย คือมันสามารถเสียบด้านไหนก็ได้นะคะ ทั้ง ไม่ มันจะไม่มีเหลี่ยมอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหมุนด้านไหนเสียบก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นที่อุ้มชอบอีกนะคะ ก็คือเป็นการเรื่องการเขียน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนภาษาอังกฤษหรือเขียนภาษาไทย ซึ่งมันสามารถที่จะ detect เข้าไปกลายมาเป็น ภาษาตัวพิมพ์ได้เลยทันทีนะคะ แล้วก็เราสามารถกดปุ่ม back แล้วก็ปุ่มเมนูด้วย stylus ด้วย S Pen ได้แล้วนะคะ ไม่ต้อง เอามือออกจากปากกาแล้วก็มาจิ้มอีกค่ะ ซึ่งดีมากๆเลย จะมีอะไรเด็ดๆอีกนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเอามาพูดให้ฟังในตอนต่อๆไปนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม iaumreview ดอท คอม แล้วก็แฟนเพจ iaumreview ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ